พี่น้องกินข้าวแลงนำยายโจมจ้า มื้อนี้ลาบปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง เอาบักนาวใส่กัน ใส่มะนาวเข้าไป ใส่พริกป่นเข้าไป โอ้ย ลูกหลานกินบักม่วงหลาย สามซ้อนพูนๆ ก่อนพี่น้อง ซิมมันกันตั๊ว มีลูกโดดอยู่ตั๊ว ลาบปลาดุกกินข้าวแลงข้าวเย็นเด้อพี่น้อง ใส่อีกจักหน่อยกัน ขาวแหงโพดจ้ะ แต่ว่าพริกอันนี้เผ็ดๆ เด้อ ใส่ผงยูลงไป 1 ช้อนกว่าๆ หน่อย บ่แซ่บจั่งปรุงใหม่จ้า น้ำปลาเข้าไปจ้า ปรุงเข้าไปเลย ใส่อะไรอีกจ้ะ มะนาวบ่เปรี้ยวจั่งก็ใส่อีกจ้า เสี่ยบ่เอาซ้อนมาให้แม่เลย นี่ เดี๋ยวๆ บ่เป็นหยัง แม่เฮ็ดจั่งซี้เอา ใส่ข้าวคั่วเข้าไปจ้า ถุงบักใหญ่จ้า นี่ เอาให้สะใจไปเลยจ้า คนให้เข้ากันจ้ะ ซิมเซิบๆ ดูก่อนจ้ะ นี่ล่ะข้าวแลงยายจ้ะ บ่เปรี้ยวปานใดจ้ะ เอามะนาวมาอีกก่อน ลาบปลาดุกบ่เปรี้ยวแน่ก็บ่แซ่บ โอ้ ว่าบ่เผ็ด เผ็ดอยู่เด้อจ้า หอมเข้าไป อันนี้หอมซอย หอมแบ่งซอย ลูกโดด มีผักชีต้นหอมใส่เข้าไป ผักสะระแหน่ ใส่ทุกอย่างเข้าไปแล้วก็คนๆ พี่น้องเอ๋ย มาเด้อจ้า มากินข้าวแลงนำยายโจมเด้อจ้า เสร็จแล้วจ้า หน้าตากลางคืนก็สิบ่สวยปานใดดอกจ้า แม่นบ่พี่น้อง แต่ความแซ่บก็คงที่คงทนจ้า เอาซิมเบิ่งอีกรอบหนึ่ง แซ่บแล้ว ส่ำนี้ล่ะจ้า นี่ ลาบปลาดุก สูตรเดิมยายโจม <laughs> มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า ผักก็สิมีแตง มีสลัด เท่านั้นล่ะ ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง หลายนาทีแล้วจ้า กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า